เปิดยัง มา ขออนุญาตแชร์สักครู่นะครับผม เดี๋ยวนะ <coughs> เน็ตน่าจะไม่ดีตอนนี้ดูทรงละ จอมืดอยู่เลย <laughs> ขออนุญาตแชร์สักครู่นะครับผมมาแล้วมาแล้ว
เปิดกล้องแล้วหรอ
ต้องรีบแชร์ก่อนเดี๋ยวแบตจะหมด
ขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะ
ขออนุญาตพี่ๆกลุ่ม Honda ด้วยนะครับผม
สาย Honda ต้องเข้ามาดูแล้วแหละ
ตัวนี้บอกเลยว่าพลาดไม่ได้แล้วเพราะว่ามันไม่ค่อยมีละตัวนี้นะครับ
ใช่ แต่ลูกค้าถามหากันเยอะมากเลยนะ ตอนไม่มีของเนี่ยนะ
ใช่
Civic
Civic เอฟ ดี เนี่ย number one เลย
เอฟ ซีเออ เอฟดี เอฟ ดี ท้ายแปดเหลี่ยม
ใช่ตัวนี้เป็นแปดเหลี่ยมแล้วนะครับผม
ตัวนี้เป็นท้ายแปดเหลี่ยมนะคะ
ขออนุญาตแชร์ก่อนสักครู่หนึ่งนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็พอนะฮะ
เข้ามาใหม่สวยๆเลยนะคะ Honda Civic หนึ่งจุดแปด นะคะ เอฟ ดี นะคะ
ใช่ครับ ขออนุญาตแชร์ก่อน <coughs> ฝากพี่ๆกลุ่ม Honda ด้วยนะครับผมขออนุญาตเลยนะครับ สวัสดีทั้งห้าท่านด้วยนะครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ อ่ะวันนี้นะครับเป็นรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ
ค่ะ
กับ Honda Civic เอฟ ดี นะครับตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด S A S เกียร์ธรรมดานะครับ เป็นท็อปที่สุดของเกียร์ธรรมดานั่นเองนะครับผม
ค่ะ
ขออนุญาตแชร์ให้พี่ๆ Honda ก่อนนะครับผม
สวัสดีทั้งห้าท่านนะคะ ที่เข้ามาชมนะคะ แชร์ก่อนตืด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 แชร์ตามกลุ่ม
โอเคมาเดี๋ยวพาชมรอบคันเลยนะครับ <coughs> โอ้โหคันนี้ราคาเบาๆเลยครับผม
ราคาเท่าไหร่คะคุณนก
นะ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน
แปดหมื่นห้าพันบาทค่ะ
นะครับได้ Civic เอฟ ดี เครื่อง หนึ่งจุดแปด แล้วเอาจริงๆราคาไม่ถึง สามแสน เนี่ยผมเราถือถือว่าถูกมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
นะถือว่าไม่แรงเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพาชมรอบคันเลยนะครับตัวนี้เป็น เอฟ ดี นะครับโฉมรุ่นปีนะครับสองพันเก้านะครับจดทะเบียนปีสองพันสิบนะครับคันนี้นะก็จะได้เป็นไฟแปดเหลี่ยมเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ดีไซน์ไฟหน้าก็จะเป็นคนละแบบละนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เปลี่ยนไฟหน้าไฟท้ายเรียบร้อยนะ
ใช่ อ่าคันนี้เปลี่ยนล้อแม็กมานะครับนิดหน่อย เพื่อความสวยงามนะครับ
ล้อแม็กสวยๆ
นะ
โฉบๆเข้ากับรถนะคะตัวนี้นะ
ใช่ให้มันดูแบบ <coughs> สวยหน่อยอะไรหน่อยนะครับ
ค่ะ
นะ อ่า นี่แล้วก็มีตัวสปอยเลอร์ด้านหลังมานะครับมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะครับ นะจริงๆอ่ะดวงที่สามเขาอยู่บนนี้นะในนี้ก็มีนะ ตรงนี้ก็มีด้วยนะครับก็ติดหมดเลยนะครับ
ต้องเบรกใช่ไหมถึงจะเห็น
อ่ะลองดูพี่กี้ลองดูก็ได้นะครับ
อ่ะเดี๋ยวเปิดไฟให้ดูนะ
แล้วก็ด้านท้ายนะครับก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยสี่จุดเลยนะครับผม
คุณน้องเห็นไหม
สตาร์ทเลยก็ได้พี่กี้ อ่า
เครื่องนิ่งๆเงียบๆอ่ะเงียบมากเลยคุณน้อง
นี่ ดูเขาจะติดสองจุดเลยนะครับ ลองตะกล้องลองดูใกล้ๆก็ได้ลองเบรกพี่กี้กี้จะเบรกอะไร
อ่ะอันนี้ เอาเบรกมือขึ้นได้ไหม
จะมีตรงนี้
เบรกเบรกเบรกเท้าเบรกเท้า
ยัง
อ่าเห็นไหม จริงๆเขาจะมีในนี้อยู่แล้วนะครับดวงที่สามนะแต่ว่าจะมีอีกดวงหนึ่งตรงสปอยเลอร์นะครับผมก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับโอเค นะครับ ตัวนี้มีกล้องถอยเพราะเปลี่ยนจอมานะติดตั้งเป็นจอมานะครับ อ่า ถือว่ามาครบนะในรุ่นที่เป็นเกียร์ธรรมดานะครับแต่ว่าความท็อปของเขาเนี่ยมันจะมีออปชั่นข้างในอีก
ค่ะ
นะครับนะอ่ะประมาณนี้สำหรับภายนอกนะ
ไฟท้ายแปดเหลี่ยมอ่า
โฉมเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วนะครับ เอฟ ดี นะ
ไฟท้ายสวยๆแปดเหลี่ยมสวยๆนะ
ไฟแปดเหลี่ยมที่เขาว่ากันนะเพราะรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ย
จะเป็นไฟกลม
มันเป็นไฟกลมนะครับผมมันจะเป็นกลมๆสองดวง
อ่า รุ่นใหม่ขึ้นมาก็จะเปลี่ยนไฟหน้าไฟหลัง
ใช่ครับผม อ่ะ ภายในนะครับ เป็นเบาะผ้าตัวนี้ สมัยนู้นสมัยนู้นเบาะหนังเนี่ยต้องเพิ่มเยอะนะครับผมก็จะได้เป็นเบาะผ้ามานะครับ ก็ นั่งค่อนข้างกระชับนะครับผม
สะอาดสะอ้านมากเลยคุณโอ๊ค
ใช่มีสองผิวนะครับผิวด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นผิวแบบว่า เอ่อทั่วไปนะครับแต่ผิวตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นกำมะหยี่ขนสั้นนะครับก็จะให้ความรู้สึกกระชับนะครับอยู่ตัวนะครับเวลาเลี้ยวหรือว่าอะไรเงี้ย
ค่ะ
เราจะไม่โยน
ค่ะ
นะครับมีมาให้นะครับ กระจกมองข้าง ปรับพับไฟฟ้านะครับ แหมพับไฟฟ้านะครับอยู่ในเกียร์ธรรมดานะครับผมกระจกไฟฟ้าสี่บานออโต้หนึ่งบานนะครับตัวนี้แล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนี่เลย
ค่ะ ค่ะ
มีมาให้ในรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับ อ่า
พวงมาลัยยังใหม่อยู่เลยเนาะคุณน้องเนาะ
ใช่ยังสวยอยู่เลยเนี่ย
ยังสวยไม่มีถลอกไม่มีอะไรนะใช่
พลาสติกพวกนี้ยังยังสวยอยู่เลยนะครับนะ แต่โลโก้เนี่ยก็ตามอายุ
ไม่ลอกนะ
ตามอายุนะลอกเหมือนกันแหละมัน
ลอกหน่อยนิดนิดเดียวเองอ่ะเออ
ลอกนี่ตรงข้างๆนี่ไงแต่ว่ามันเป็นการใช้งานตามอายุนะครับก็รถเนี่ยปีศูนย์เก้าแล้วนะครับแต่ว่าการขับขี่การ service นะครับยังคงเข้าศูนย์อยู่เหมือนเดิมนะครับผมก็สบายใจได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับนะเรือนไมล์นะครับเขาจะแบ่งเป็นสองโซนนะตามสไตล์ เอฟ ดี อยู่แล้วนะครับตามสไตล์ไม่ใช่ เอฟ ดี ดิตามสไตล์ Civic
ค่ะ
เขาจะแบ่งเป็นสองชั้นสองช่วงนะ เอฟ ดี ยังขนาดนี้ใช่ไหมเจอ เอฟ บี เข้าไปนี่ยาว
ต้านยาวเข้าไปอีก
อ่านะครับก็ส่วนแรกนะครับหน้าพวงมาลัยเลยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของวัดรอบนะครับแล้วก็สัญลักษณ์แจ้งเตือนต่างๆนะครับเปิดประตูเบรกมือนะครับ seat belt นะครับก็จะอยู่ที่หน้าจอนี่สำหรับผู้ผู้ขับขี่
ค่ะ
ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็บอกในเรื่องของเลขไมล์นะครับระยะทางนะครับระยะกิโลนะครับผมส่วนจอด้านบนนะครับก็จะเป็นเรื่องของขวาเลยก็เป็นน้ำมันนะครับซ้ายสุดก็เป็นความร้อนนะครับส่วนตรงกลางที่เป็นตัวเลขดิจิตอลเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของความเร็วนะครับกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ว่าไป
ค่ะ
นะครับ ซึ่งผมบอกรู้สึกว่ามันมองง่ายนะแล้วก็ค่อนข้างสบายตานะเราไม่ต้องละสายตามาดูข้างล่างเลยว่าเฮ้ยเข็มไปเท่าไหร่แล้วไม่ต้องเลยตัวเลขวิ่งเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นเลยดูง่ายนะครับ คอนโซลหน้าค่อนข้าง ใหญ่
ค่ะ
นะ ค่อนข้างกว้างนะครับมีพื้นที่เหลือค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นะดีไซน์สวยอยู่แล้วตามสไตล์ Civic นะครับผมตัวนี้ก็เปลี่ยนจอมาให้นะครับเป็นจอวิทยุสองดินนะครับมีตัวกล้องถอยมาด้วยนะครับ อ่ามีตัวกล้องถอยมาด้วย ในเกียร์ธรรมดานะครับ
เข้าเกียร์แบบลื่นๆเลยไหมคุณโอ
แล้วก็ นิ่มๆเลยเนี่ยเห็นไหม เข้าเกียร์แบบนิ่มๆเลย นะครับทุกเกียร์เลยนะครับรถไม่มีอาการอึกอักใดๆนะครับ
ค่ะ
นะอีกอย่างหนึ่งก็คือวิทยุที่เปลี่ยนมานะครับก็สามารถใช้งานร่วมกันกับมัลติฟังก์ชันได้
อืม
ทุกอย่างเลยนะทุกปุ่มตรงนี้เลยนะสามารถใช้งานได้ครบถ้วนหมดเลยนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยได้หมดตอบสนองไวด้วยนี่
อืม
เห็นไหม
เสียงดีมากเลยคุณโอ๊ค
ก็ผมถึงบอกว่าเขาเป็นตัวท็อปนะครับลำโพงเนี่ยเขาให้มาพี่กี้ลองดูที่ที่ประตูพี่กี้มีไหมลำโพงอ่ะ
อ๋อลำโพงดีมากเลย ลำโพงตรงประตูไม่มีค่ะ
อ่าจะไปอยู่ด้านหลังเห็นไหม
แต่ไปอยู่ข้างหลังตรงข้างหลังเนี่ย
ข้างบน นะ
ข้างหลังศีรษะเรานะ
ทำให้เสียงมันดียิ่งขึ้นนะครับ
รอบคันดีเนาะเสียงคือ
คู่หน้าที่ประตูข้างหน้ามีมาให้คู่หนึ่งนะครับตรงคอนโซลนะครับมุมสุดของคอนโซลก็จะมีมาให้อีกสองฝั่งนะครับนั้นด้านในด้วยนะ
รอบตัว อืมนี่น่าจะฟังคือฟังเสียงก็คือรอบคันเลยเนาะ
ใช่นะครับส่วนในตัวที่อยู่ตรงหูช้างเนี่ยติดเพิ่มนะติดตั้งเพิ่มนะครับตัวเสริม
ค่ะ
นะครับ ยิ่งทำให้เสียงดียิ่งขึ้นนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ Civic เอฟ ดี
ค่ะ
หนึ่งจุดแปด S A S นะครับตัวเกียร์ธรรมดานะครับตัวท็อปสุดเกียร์ธรรมดาเลยนะครับอ่ะลืมแอร์เมื่อกี้ลืมพูดถึงเรื่องแอร์นะครับแอร์ตัวนี้ไม่มีฮีเตอร์นะครับจะเป็น cooler หมดเลยนะครับก็สามารถปรับ
ค่ะ
อุณหภูมิในความเย็นเนี่ยเลือกได้เลยว่าจะเอาเย็นน้อยเย็นมากอย่างไรก็แล้วแต่ปรับได้หมดเลยนะครับค่อนข้างละเอียดด้วยแหละ นะ แรงลมนะครับปรับได้ทั้งหมด หกระดับ ซึ่งบอกเลยว่า ละเอียดยิบนะผมบอกเลยว่าละเอียดมากเลยนะครับ ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับแล้วก็แรงตามระดับทุกระดับเลยนะครับ อ่าสามารถปรับได้การใช้งานก็ง่ายๆนะครับปรับโหมดปรับ ช่องลมต่างๆเนี่ยกดได้เลยนะครับกดใช้งานได้เลยทันทีนะครับนี่ อ่า เอ สอง เอ ซี อยู่นี่หมดเลยนะครับเปิดใช้งานง่ายๆลมวนนะครับมีไล่ฝ้าด้านหน้านะครับมีด้านหลังนะครับสามารถเปิดและปิดได้เลยนะครับ เป่าตัวซะ เย็นเย็นๆจะได้เย็นๆนะ
ค่ะ
<laughs> ที่วางกงที่วางแก้วไม่ต้องห่วงเลยสำหรับ Civic นะครับผมมีมา ช่องเบลเลอร์เบล่า
ครบครบ ข้างหลังก็มีนะสองข้างเลยสองประตู
ใช่ไหม
ใช่ก็มีทั้งซ้ายทั้งขวาเลย
แล้วก็ เขาเก็บได้ด้วยนะ เขาเก็บได้ด้วยนะนี่เห็นไหม ฮึบ ฮึบ นี่ อ่าเก็บเป็นช่องเก็บของได้ด้วยหรือจะเป็นที่วางแก้วได้ด้วยนะครับที่เก็บของก็มีมาให้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เกะกลาง
ช่องวางของเหลือๆจะใส่อะไรดีเยอะแยะไปหมด
โอ้เหลือทุกจุดเลย Civic ผมบอกเลยว่าเหลือนะแล้วก็ตัวพนักที่วางแขนนะครับยังสามารถ
ขยับได้อ่าปรับได้
เดินหน้าถอยหลังได้นะครับ นี่ นี่วางแขนได้สบายๆเลย
ยังใช่ สบายๆเลยนะคะ
นะครับ ตัวปิดก็ยังตัวปิดตัวเนี้ยผมบอกเลยนะถ้าดูแลรักษาไม่ดีนะครับมันจะเปื่อย
ใช้งานได้ทุกตัวเลย
แล้วมันจะบางคันอาจจะอยู่ไม่ครบแล้วนะ
อืมใช่เคยเคยเจออยู่ว่าบางเคยเจอบางคัน
แล้วก็ต้องเปลี่ยนทั้งชิ้น เคยเจอไหม ที่แบบดึงดึงมาแล้วเอามีแค่ครึ่งเดียวอย่างเงี้ยเออ
ครึ่งเดียวมันขาดไปแล้วอะไรอย่างนี้
ใช่นะครับตัวนี้ก็ยังอยู่ครบนะ
อยู่ครบนะคะคันนี้
แล้วก็ยังใช้งานได้ดีเหมือนเดิมเลยนะครับ อ่ะประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเราไปสรุปข้างนอกแล้วกันนะทั้งเรื่องราคารุ่นปีนะครับคันนี้
อ่ะค่ะ ได้เลย
ผ่อนสบายๆด้วยอ่านะครับอ่ะไป
ใช่แล้วค่ะ
สวยนะ Civic เอฟ ดี นี่เป็นเป็นที่นิยมตลอดกาลนะ เพราะว่า
ใช่แล้วเป็นเหมือนเหมือน
เขา
Civic เป็นรุ่นอมตะเนาะคือมันอยู่ได้แบบ
มีตำนานของเขานะ
อยู่ตั้งแต่สมัยก่อนยันสมัยนี้คือคำว่าซีวิก
โฉมนี้อีกสัก อีกสักสิบปีได้ไหม
สิบสิบปีก็ยังติดหู
ได้นะ
ติดหู
โฉมนี้ได้อีกยาวๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
นะตัวนี้ หนึ่งจุดแปด S A S นะครับ เป็นรุ่นท็อปที่สุดของเกียร์ธรรมดานะครับผม
ค่ะ
ราคา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม
จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ
สบายใจหายห่วงนะครับ เรื่องนี้นะ
ค่ะ
รถคันนี้นะครับ จอดอยู่ที่สาขาหน้าโรงเรียนปริ้นนะครับ แวะมาชมทดลองขับได้เลยนะครับผมเปิดให้บริการทุกวันนะครับ
ค่ะ
เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับ ใครที่สะดวกหลังเวลาทำการเนี่ยก็สามารถนัดวันเวลาเข้ามาได้
นัดเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าจะมีเซลล์ให้บริการรออยู่หลังเลิกงานก็มีค่ะ ขอแค่ลูกค้านัดมาเนาะ
มี ใช่ขอแค่นัดมานะครับ เดี๋ยวเราจัดเตรียมรถไว้ให้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะฮะแล้วก็ลูกค้านะครับที่ไม่สะดวกเข้ามานะครับ
ค่ะ
แต่ว่าอยากดูรถอยากทดลองขับ
นอกสถานที่อ่า
นะครับผมก็ แจ้งเรามาได้เลย เรามีบริการ Car Delivery ให้อยู่
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ พร้อมนำมาให้ชมถึงบ้านเลย
ค่ะ
นะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเคสซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ค่ะ เราบริการให้หมดเลยนะคะ
ได้หมด นะครับ ในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ก็จะมี detail ละเอียดนิดนึงนะครับ ก็คือถ้าลูกค้าพร้อมเซ็น
ค่ะ ใช่แล้ว
นะ เรามีเจ้าหน้าที่เนี่ย ไปดำเนินการให้ถึงที่บ้านเลย
ค่ะ
นะครับ ไม่ต้องออกไปไหนนะครับ แล้วก็เมื่อสัญญาอนุมัติผ่านแล้วเนี่ย ลูกค้าก็รออยู่ที่บ้านนะ รอรับรถที่บ้านได้เลยนะครับ
ค่ะ
เราก็จัดส่งให้ฟรีเช่นกันนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้ฟรีแค่เฉพาะโซนภาคเหนือนะครับ
ภาคเหนือนะทั่วประเทศนะคะ
ฟรีทั่วประเทศเลยนะครับจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ
ไม่ว่าจะจัดส่งแบบไหนก็ตามนะ
ใช่แล้ว
ฟรีนะครับ ไม่มีค่าดำเนินการใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่าฝากไว้ด้วยละกันนะครับ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอยากดูรถพี่กี้ต้องทำยังไง แบบอยู่ไกลๆใช่
นัดเรา อยากดูไกลๆใช่ไหมคะอ่าโทรคุยกับเรา add ไลน์ add ไอ ดี ไลน์อะไรอย่างนี้เนาะวิดีโอคอลได้ หรือว่าส่งเป็นคลิปวิดีโอให้ได้นะคะ จะได้ดูกันแบบ real ๆไปเลยนะ
ใช่นะครับ
ค่ะ
บางท่านก็วิดีโอคอลได้เลยนะครับ อยากดูตรงไหนพูดแจ้งเราได้เลย
ค่ะ
นะพาชมกันแบบสดๆเรียวๆแบบนั้นเลยนะครับ หรืออยากดูเป็นคลิปวิดีโอก็ได้นะครับก็จะถ่ายส่งไปให้โดยละเอียดเลยนะครับ
ค่ะ
ทุกซอกทุกมุมทุกปุ่มทุกฟังก์ชันส่งให้หมด
ใช่แล้ว พูดคุยกันแบบคอแบบ real time เลยนะอ่า
ใช่ นะหรือ อยากลองรถแบบวิดีโอคอลก็ได้นะ มีนะ
<laughs>
มีนะครับ
แต่รถเราคือรับประกันไงเพราะว่าของเราเข้าศูนย์การปล่อยรถคุณโอ๊ค
ก่อนส่งมอบนะครับ
อืม
ก่อนที่จะถึงมือลูกค้านะครับเรานำเข้าศูนย์บริการนะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็ตามนะครับ ก็จะเข้าศูนย์บริการของยี่ห้อนั้นๆเลยนะครับ
ค่ะ
จะเป็นแบรนด์เล็กแบรนด์ใหญ่แบรนด์รองแบรนด์หลักอะไรก็แล้วแต่นะฮะเราเข้าศูนย์บริการหมดเลยนะครับ Honda เข้า
ใช่
Honda นะโตโยเข้าโตโยมิซูเข้ามิซู
ใช่แล้วยี่ห้อไหนยี่ห้อนั้นเข้าเลยนะคะ
นะครับ
เข้าศูนย์ได้มาตรฐานด้วยเนาะคุณโอ๊คเนาะ
ใช่นะครับ เข้าศูนย์ไปทำไมนะครับ เข้าศูนย์ไปเพื่อ ตรวจเช็คตามระยะนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับแล้วก็ดูแล
เช็คระยะของ อ่า
service ในส่วนต่างๆเนี่ยให้รถออกมาสมบูรณ์พร้อมใช้งานที่สุดเลยนะครับลูกค้ารับรถไปก็แค่เติมน้ำมันใช้อย่างเดียว
ใช้อย่างเดียวใช่ค่ะ
นะ หรือบางท่านดิวกับเราน้ำมันเต็มถัง
ได้ อันนั้นไม่ใช่ปัญหาขอคุยกันเนาะ
ออกรถไปรับรถไปก็ใช้อย่างเดียวยังไม่ต้องเติม
ใช้อย่างเดียวเลยมันไม่ต้องเติม
มีน้ำมันเต็มถังอยู่แล้วนะครับก็สบายใจได้ตรงนี้นะของทงของแถมมีเยอะมากเลยนะครับอยากให้ลูกค้าเนี่ยมาเอ่อ
ค่ะ
ไม่ใช่อยากให้ลูกค้ามาเลือกอยากให้ลูกค้าแจ้งมาเลยว่าอยากให้แถมอะไร
อยากได้อะไรเพิ่มแจ้งทางเรามานะถ้าเราแถมให้ได้เราแถมให้เลย
ใช่ ถูกต้องนะครับเข้ามาดิวกันที่ร้านนะครับแล้วก็
ค่ะ
แจ้งไว้ได้เลยเนอะนะครับ
ใช่ค่ะ
ร้านเรานะครับเดินทางมาง่ายๆนะครับอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนปิ้นเลยนะครับถ้ามาจากแยกศาลเด็กก็
ตรงมาเรื่อยๆ
ตรงมาเรื่อยๆเลยนะครับผ่านโรงพยาบาลแม่คอมิกมานะครับข้ามไฟแดงโรงพยาบาลโรงพยาบาลแม่คอมิกมานะครับก็จะเจอกับโรงเรียนปิ้นนะครับซึ่งเราอยู่ทางซ้ายมือเลยนะครับก็
สองไฟแดง อ่า ค่ะ ข้ามง่ายๆข้ามมาสองไฟแดงชิดซ้ายเลยอ่าเราไม่ต้องเลี้ยวซ้ายนะชิดซ้ายเฉยๆค่ะร้านเราอยู่ทางซ้ายมือนะ
สองไฟแดง อ่าสองไฟแดงชิดซ้ายเลย หรือจะเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยก็ได้นะครับ
ก่อนถึงแสงชัยนะ
เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยก็ได้นะครับผม
อ่าเลี้ยวซ้ายเข้ามาในร้านได้เลยค่ะ
อ่านะครับแล้วถ้ามาจากทางในเมืองนะครับก็สังเกตนะครับแสงชัย
ค่ะ
ฮอนด้านะครับแสงชัยฮอนด้านะครับก็จะอยู่ ขวามือนะครับแล้วก็เลยไปนิดนึงก็จะเป็นศูนย์อีซูซุนะครับผมแล้วก็เลยศูนย์อีซูซุมานิดเดียวสังเกตขวามือจะมีรถสวยๆจอดเรียงรายเลย
จอดเรียงรายอยู่หน้า
นะครับอยู่ทางด้านหน้านะ
ใช่ค่ะ
แวะเข้ามาชมแล้วก็ทดลองขับได้เลยนะครับนะวันนี้ผมขออนุญาตฝากรถราคาไม่ถึง สามแสน คันนี้ไปด้วยนะครับท่านจะได้รับรถที่เป็นรถซีดานขนาดใหญ่นะครับเครื่องยนต์
ใช่
หนึ่งจุดแปด ซีซี นะครับ Honda Civic ตัวท็อปนะเกียร์ธรรมดานะครับประหยัดน้ำมันดูแลรักษาง่ายนะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ
ราคาไม่ถึง สามแสน
ใช่แล้วค่ะ
นะนะฮะแล้วผ่อนสบายๆด้วยนะครับ
คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วนะคุณโอ๊ค
ใน Civic กันเนอะ
ใช่ไม่ถึงสามแสนได้ซีวีสมัยสมัยมือหนึ่งอ่ะสิบล้านนะ
นะ โอ้โห
ไม่อยากพูดถึงราคาตอนมือหนึ่งนะอืม
ที่หนึ่งเลยคือต้องไฟแปดเหลี่ยมใช่ไหม
ใช่ใช่ตอนออกมานี่ดังมากเลยแบบ
นะ ที่สุดนะ
ใครขับซีวิกนี่สุดยอดอ่ะ
โอ้โหตอนนั้นน่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
มีเพื่อนอ่ะเพื่อนขับซีวิกอ่ะ
อืม
ตาร้อนเลยตอนนั้นน่ะ
นั่นแหละ ฉาตร้อน
บอกพ่อซื้อเลยตอนนั้น
อ่า
ฮะ ใช่ตอนนั้นน่ะขอพ่อซื้อเลย
<laughs> อืม
เพื่อนซื้อคันหนึ่ง
เนี่ยแอบอิจฉาเพื่อนดูซีรีบซื้อตาม
บอกพ่อบอกพ่อซื้อแล้วตัวไหนเป็นตัวขายรู้ไหมตัวที่เป็นสีฟ้าพี่กี้
อ๋อมันจะมีสีบอลฟ้านะเนาะ
สีฟ้าของซีวิกตัวตัวนั้นไฟแปดเหลี่ยมอ่ะ
ค่ะ
ซื้อตัวนั้นเลยเพิ่มเท่าไหร่ก็ซื้อ
<laughs> โอเคค่ะ
นะ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ Honda Civic เอฟ ดี หนึ่งจุดแปด S A S นะครับท็อปที่สุดเกียร์ธรรมดานะครับ
ค่ะ
ส แสนแปดหมื่นห้าพันบาทนะครับ
ห้าพันบาท
คันนี้เพิ่งเข้าเลยนะ ติดตามรูปและข้อมูลได้ในเพจ เอ เค Car หน้าปริ้นนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามข้อมูลได้เลยนะครับ หรือจะ add ไลน์ก็ได้นะครับ ที่ S I C N X underscore used car นะครับ เบอร์โทรเนี่ยสามารถโทรได้ทุกเบอร์เลยนะครับในหน้าเพจนะครับ
ทุกเบอร์เลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเบอร์พี่บิ๊กเบอร์พี่ก๊อฟเบอร์ผมนะครับ ติดต่อเราได้ทุกเบอร์เลยนะครับ
ค่ะ
ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะฝากติดตามพวกเราใน YouTube Instagram TikTok ด้วยนะครับ search หาง่ายๆว่า เอ เค Car หน้าปริ้นนะครับ ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเนี่ยเจอเราแน่นอนนะครับ YouTube เนี่ย
ค่ะ
search หาง่ายๆว่าบังบิด
ค่ะ
นะจะเจอคลิปรถ
ที่เรารีวิวไว้ใช่ค่ะ
รีวิวรถรีวิวที่ท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็เป็นคลิปไลฟ์ต่างๆนะครับ อยู่ในนั้นหมดเลย ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ห้าโมงเย็นนะครับฝากติดตามว่าเราจะนำรถอะไรสวยๆมาให้ชมนะ
ค่ะเวลาเดิม ค่ะ
วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวยเลย
ฝากเจ้า Civic เอฟ ดี ไว้ด้วยนะคะ
จริงอะตอนนั้นอะ
สองแสนแปดหมื่นห้าพันบาทค่ะ
เพื่อนซื้อ บอกพ่อรีบซื้อตามเพื่อนเลย